คนอวดผีพุธนี้พบกับเรื่องราวของคนที่ไม่เชื่อและลบหลู่โดยการทำลายศาลเพียงตา
จับทุ่มโยนลงน้ำเลย
เตะศาล
ครับแล้วผมก็ท้าว่า มึงแน่มึงเอากูไปเลย
อ่า
อย่างเงี้ย
ศาลเนี่ยพังลงไปน้ำแล้วคุณก็ตะตะโกนด่าใส่ศาลเข้าไปอีก
ครับเรียกชื่อเขาด้วยเขาชื่อศาลตะหนวดเขาเรียกกัน
ศาลตะหนวดเขาเรียกศาลตะหนวดคุณพังศาลตะหนวดตะหนวดลงไปอยู่น้ำละ
ผมก็เรียกไอ้หนวดมึงแน่จริงเอากูไปเลยอย่างเงี้ย แฟนผมก็บอกว่าเดี๋ยวก็มาลงลูกผมบอกมึงลงลูกเดี๋ยวกูเหยียบมึงซ้ำอีก
สิ่งที่เขาทำลงไปไม่เกี่ยวแต่ถ้าเรา
บอกคุณดิวเป็นเสียงอยู่ดีก็เป็นเสียงมาบอก
แค่บอกว่าถ้าจะทวงตอนนี้กูทวงมัน เขาบอกไว้เลยนะเอาถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์
ล่าท้าผีที่หอพักร้างดวงวิญญาณนักศึกษากับ เค เอ เอฟ เก้า
เขารู้สึกแล้วแหละ
เฮ้ย
อะไรเค
มันที่มันตรงก้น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 ข้างข้างซ้ายครับ
มีอะไรครับ
มันเหมือนแบบเขาแบบเหมือนมีอะไรมา คือ
มาเหมือนรูปหรือว่ามา
ใช่ครับรูปครับรูปรูป
ห้องน้
ำห้องน้ำมีอะไรครับ
มีผู้ชาย
ยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอะไรครับ
มันมีเสียงมาจากห้องน้ำครับ
อะไรเปล่าก็ไม่รู้
แต่ตอนนี้เคสามารถสัมผัสได้ว่าเหมือนมีใคร
คือถ้าเขาตั้งสติอ่ะเขาจะรู้สึกได้เลยว่ามีคนอยู่บนฝาโลง ตั้งสติโอเค
คือรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองอยู่อะครับพี่
จ้องตาเขม็ง
มองตรงไหนครับ
บนหัวเคเนี่ยครับ
ประสบการณ์ขนหัวลุกกับเรื่องสุดหลอนของปนัดดาเรืองวุฒิ
แล้วระหว่างที่นอนเนี่ยฝั่งตรงเนี้ย ได้ยินเสียงแบบ คือสวดอะไรไม่รู้อะอยู่ข้างหูอะเราก็เลยหันไปมองอะ เป็น เงาดำปีเลยอะแล้วเหมือนเขานั่งนั่งท่าเทพธิดาแล้วก็นั่งอยู่ใกล้ๆหูเราอย่าง